วันนี้เราก็เดินทางไปที่โรงเรียนวัดตุ้มหูอีกครั้งนะครับ โรงเรียนที่มีอาคารเรียนไฟไหม้เมื่อวันที่ 19 กรกฎาคม 2566 นะครับ ห้องหนึ่งที่ผอ.กุมขมับอยู่นะครับ ก็คือห้องคอมพิวเตอร์นะครับ เพราะว่าไม่รู้จะหางบประมาณที่ไหนมาจัดซื้อคอมพิวเตอร์ได้นะครับ เพราะว่ามันก็แพงพอสมควรนะครับ คอมพิวเตอร์ก็เป็นวิชาที่สำคัญด้วยนะครับ มีการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นป.1 ถึงม.3 เลยนะครับผอ.นพพลนะครับ ซึ่งเพิ่งย้ายเข้ามาที่นี่ได้แค่เดือนกว่าๆนะครับ แกเป็นครูคอมเก่าด้วย แกก็เลยปรับปรุงห้องคอมพิวเตอร์ใส่ใจห้องนี้เป็นพิเศษนะครับ จากเดิมที่มีแค่ 5-6 เครื่องนะครับ แกก็ไปดูคอมพิวเตอร์ตามที่ถูกทิ้งไว้ตามห้องต่างๆนะครับ ใส่แรมเพิ่มอัปเกรดเพิ่มนะครับ กลายเป็นห้องที่มี 10 กว่าเครื่องนะครับ ครูคอมนะครับ ก็เล่าให้ฟังพร้อมน้ำตาซึมนิดๆด้วยนะครับ ว่าไม่ได้สอนมาแล้ว 2-3 อาทิตย์นะครับ พอทราบข่าวว่าอาจจะได้คอมมาเนี่ยดีใจมากๆเลย เพราะว่ามีการทำเตรียมที่จะสอนวิชาต่างๆไว้เยอะเลยครับ STEM micro:bit Scratch หรือว่าตัดต่อคลิปวิดีโอนะครับ แล้วก็เพิ่งจะถอยกล้องแล้วก็ไม้กันสั่นใหม่มาด้วยสำหรับวิชาตัดคลิปวิดีโอนะครับ ซึ่งก็ไหม้ไปด้วยนะครับ พร้อมกับการไหม้ครั้งนี้นะครับ วันนี้นะครับสโมสรโรตารี่สิงห์บุรีชนนะครับ พร้อมกับสโมสรโรตารี่สุขุมวิทนะครับ ภายใต้การนำของนายกพานุพลพสุชัยสกุลหรืออาจารย์เก่ง แล้วก็นางสาวลุนลุ่งพงระยะหรือคุณจอยนะครับ ก็มาสำรวจห้องกันนะครับ ว่าห้องที่จะทำห้องคอมพิวเตอร์ใหม่เนี่ยรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงครับ แล้วก็เราจะต้องวางสายแลนต้องเดินสายไฟอะไรกันยังไงนะครับ ก็มีแนวโน้มครับว่าอาจจะขอจากมูลนิธิกระจกเงาเนี่ยน่าจะได้ประมาณสัก 20 เครื่องมีความเป็นไปได้สูงเลยนะครับ ก็เลยเตรียมการต่างๆ ที่จะเตรียมโต๊ะเตรียมสายไฟเตรียมสายแลนต่างๆให้ครบ 20 ครับ อันนี้ก็นับว่า <coughs> เป็นโครงการดีๆนะครับ ที่ได้รับการช่วยเหลืออย่างแบบเร่งด่วนเลยครับ เพื่อการศึกษาของเด็กนักเรียนที่โรงเรียนวัดตุ้มหูอำเภออินบุรี จังหวัดสิงห์บุรีนะครับ